ชาวกัมพูชาเวลาสร้างบ้านมีความเชื่ออยู่สามอย่างครับคือต้องมีพระภูมิ ที่สิงสถิตกุมารทอง และแม่ย่านางบ้านซึ่งแม่ย่านางจะเข้ามาอยู่ในบ้านได้ก็ต่อเมื่อติดยันไว้ที่เสากลางบ้านโดยแม่ย่านางบ้านจะคอยป้องกันไม่ให้ภูตผีปีศาจเข้ามาในบ้านของเราได้พอออกมานอกบ้านก็จะเป็นศาลเจ้าเล็กๆหรือพระภูมิเทพศักดิ์สิทธิ์ทำหน้าที่ดูแลบริเวณรอบๆรั้วบ้าน ออกมานอกรั้วบ้านก็จะเป็นที่สถิตของกุมารทองมีลักษณะเป็นเหมือนกระจาดเล็กๆแขวนไว้นอกตัวบ้านซึ่งถ้าสามอย่างนี้ร่วมมือกันบ้านนั้นจะทำมาหากินรุ่งเรืองไม่มีวิญญาณหรือสิ่งชั่วร้ายเข้ามาทำร้ายคนในบ้านได้เลยครับ
จะว่าไปแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ชาวกัมพูชานะครับเขาเชื่อเขานับถือกันมันก็ละไม้คล้ายกับของเมืองไทยนะดร
คล้ายๆคล้ายๆ
คือผ้ายันเนี่ยถ้าพูดไปก็อยู่ในกลุ่มของวัตถุมงคลใช่ไหมคะในวัตถุมงคลในแถบเอเชียเนี่ยก็จะมีความคล้ายกันมาก
ครับผม อืม
ผ้ายันนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่คล้ายกันที่เราจะเห็นว่าทำไมถึงเป็นสีแดง
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเราเชื่อว่าสีแดงเนี่ยมันเป็นสีร้อนแสดงถึงอำนาจนี่ผ้ายันมาจากไหนถ้าจะดูก็คือผู้ที่ทำเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีเป็นเกจิอาจารย์มีอำนาจในตัวอาจจะเป็นพระในสมัยก่อนตัวอักษรที่เขียนก็ไม่ใช่ตราประจำตระกูลนะคะ
ครับ
มันจะเป็นคำย่อจากบทสวดมนต์หรือบทบริกรรมจะเขียนยาวๆผ้ายันมันคงจะยาวมากแล้วก็เอาเฉพาะตัวหน้าตัดเอามาต่อๆแล้วก็มาเขียนแล้วก็มีลักษณะให้เป็นรูปทรงเลขาคณิต
อืม ครับ ครับ
หน้าตาก็จะน่าเชื่อถือขึ้นแล้วก็สะดวกสำหรับพกพาถ้าเอาไว้ติดบ้านก็ใหญ่สักนิดนึงแต่ถ้าเล็กๆก็พกพาได้หรืออาจจะทำบนวัสดุอื่นเช่นหนัง
อืม
แผ่นไม้หรือกระดาษแต่ว่าอย่างที่น้องแพรว่าก็คือถ้าขี้เกียจพกก็สักลงไปเลย
ครับ อ๋อ
ที่ที่ผิวหนังก็เท่ากับมีความปลอดภัยมีการคุ้มครองติดตัวไปด้วยส่วนความเชื่อว่าเป็นแม่ย่านางบ้านเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพื้นถิ่น
ครับ
เหมือนกับคนจีนที่จะมีศาลเล็กๆอยู่ในบ้าน
อ่า
ก็ทั้งหมดก็เพื่อความเป็นมงคลเพื่อความเชื่อและเพื่อความปลอดภัย
ครับผีจู้ปักอะไรอย่างนี้อ่า
ค่ะปกปักรักษาแต่อย่างของครูตั๊กก็อาจจะว่าตัวเองโดนคุณไสยเยอะก็เลย
อ่า
พูด <laughs> ก็เลยพูดจาน่าเชื่อถือน้องเลยเชื่อ
อ่า นะฮะอันนี้ต้องพกไว้ติดตัว
มีคุณไสยเยอะ
นะ
ด็อกเตอร์นี่ก็มีฮาด้วยนะ เออไม่น่าเชื่อนะวิชาการก็มีความฮาก็มี
น่าแต่ด็อกเตอร์เมื่อกี้ฟังเนี่ย พอด็อกเตอร์ฟังเนี่ยนะฮะพอฟังพี่ตั๊กเนี่ยด็อกเตอร์บางทีต้องเปิดดูนะเอ๊ะเช็คว่าที่เราคิดมาเรารู้มามันจริงหรือเปล่า
เชื่อ
เชื่อพี่อีกสักหนึ่งข้อ
อ้าวละสิครับ
ยังจะให้เชื่อพี่อีกเหรอคะพี่ตั๊ก
มาดูกันดีกว่าครับข้อที่สามย้ำอีกทีครับตอนนี้คะแนนนะครับทั้งสองทีมแดงยังคงนำอยู่ยี่สิบเจ็ดต่อสิบสองไปดูกันต่อครับที่สาธารณรัฐอินโดนีเซีย
น้องๆทราบไหมครับว่าถ้าเราจะเดินทางท่องเที่ยวให้ทั่วประเทศสาธารณรัฐอินโดนีเซียซึ่งมีพื้นที่ถึง ห้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตรจะต้องใช้เวลาเดินทางถึงหนึ่งปีเต็มแบบไม่หยุดพักเลยแหละครับน้องๆนั่นก็เพราะประเทศนี้กว้างใหญ่มากใหญ่กว่าประเทศไทยถึงสิบเท่าแถมยังมีอารยธรรมที่สืบทอดกันมาเก่าแก่กว่าแปดร้อยปีโดยเฉพาะที่เมืองนี้ครับสุราบายาเมืองผู้กล้าบนเกาะชวาตะวันออกวันนี้เราเปิดประตูสู่เมืองนี้กันนะครับที่แรกที่พี่ไอน์สไตน์จะพาน้องๆไปบุกตะลุยคือ Submarine Monument หรือพิพิธภัณฑ์เรือดำน้ำที่ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมืองเป็นแลนด์มาร์คที่ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะเข้าไปชมเรือดำน้ำลำนี้เป็นของจริงนะครับน้องๆผ่านสมรภูมิรบมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนเป็นเรือดำน้ำสัญชาติรัสเซียที่รัฐบาลอินโดนีเซียสั่งซื้อมาเพื่อใช้ประจำการในกองทัพเรือตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง แต่ปัจจุบันปลดประจำการแล้วครับรัฐบาลจึงได้นำมาจัดแสดงให้ประชาชนได้เห็นถึงส่วนประกอบต่างๆของเรือดำน้ำลำนี้อย่างใกล้ชิด จากพิพิธภัณฑ์เรือดำน้ำเราก็มานั่งสามล้อกินลมชมเมืองจนมาสะดุดตากับน้องๆที่กำลังโยกย้ายส่ายสะโพกกันอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ครับเป็นโรงเรียนเอกชนที่เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาแต่เดิมเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเคยใช้เป็นสนามเด็กเล่นและพื้นที่สาธารณประโยชน์ของชุมชนมาก่อนจนต่อมาได้สร้างเป็นโรงเรียนอย่างที่เห็นนี่แหละครับแต่เอ๊ะภายในโรงเรียนทำไมถึงมีอาคารรูปทรงแปลกตาดูไม่เข้าพวกหลังนี้น้องๆช่วยพี่ไอน์สไตน์หาคำตอบหน่อยสิครับว่าอาคารหลังนี้น่าจะเป็นอะไร
เอาละครับมาลองถามน้องๆกันบ้างดีกว่าว่าอาคารหลังนี้น่าจะ สร้างไว้ขึ้นมาเพื่อทำอะไรจะเป็นกิจกรรมหรือว่าสิ่งที่ประชาชนมาใช้ คิดครับ
ศาลเจ้า ศาลเจ้าจีน ฮะ พิพิธภัณฑ์
อ้าวมาลองถามสีน้ำเงินก่อนเลย
ค่ะ
ฝั่งนู้นบ้างไหมอ่าไม่ตอบเลยฝั่งนู้น
น่าจะเป็นศาลเจ้าครับผม
ศาลเจ้า
ครับผม
คนอื่นบ้าง
พิพิธภัณฑ์ป่ะ
เป็นมิวเซียมเหรอคะ ไปลองฟังสีแดงกันบ้างอ้าวแดงครับรอน
ครับผมตอนนี้ผมนี่หน้ามุยมากผม
ทำไมอ่ะ
ผมยังนึกไม่ออก <laughs> แล้วเดี๋ยวมาฟังน้องๆก่อนดีกว่า
เอาได้
จะมีไอเดียดีๆครับ
ครับ
อ่ะคนแรกครับ
น่าจะเป็นอนุสรณ์สถานเกี่ยวกับผู้บริจาคที่ดินครับ
อ่าองค์อุปถัมภ์ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช้ได้
คนอื่นล่ะครับ
อ่ะโนบิตะ
อาจจะเป็น ห้องผอ
อ๋อ ห้องผอ
เป็นห้องทำงานเงี้ยเหรอ
ก็แบบว่าแสดงผลงานเงี้ย
ผลงานผอ
ครับ
ผลงานกิจกรรมเด็กๆที่ผอเคยทำมานะครับมีงานอะไรคล้ายๆกับบ้านเราไงพี่เวลาเขาไปตรวจโรงเรียนเนี่ยก็จะมีจัดบอร์ดไงอ่า
คุณอาพูดถูก
เออเนอะเนอะเนอะ อ้าวมาลองฟังพี่กู๊ดกันบ้าง
ครับ สวัสดีครับ อาคารหลังนี้นะครับมันคือศาสนสถานสำคัญหนึ่งของประเทศอินโดนีเซียครับนั่นก็คือ มัสยิดนั่นเองครับ มัสยิดเนี่ยเราจะเห็นว่าจะไม่เหมือนไม่เหมือนกับมัสยิดที่เราเคยรู้จักโดยทั่วไปใช่ไหมครับจะดูเหมือนมีความเป็นจีนอยู่บ้างเพราะว่ามัสยิดแห่งนี้มีความพิเศษก็คือนอกจากจะประกอบพิธีทางศาสนาของชาวมุสลิมแล้วเนี่ยก็ยังเป็นสถานที่ในการจัดงานรื่นเริงอีเวนต์ต่างๆของชาวจีนด้วยแล้วก็มัสยิดนี้สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือชาวอินโดนีเซียเชื้อสายจีนเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมา
อ๋อ สรุปก็คือเป็น
มัสยิดครับ
ข้อ เอ ครับ ศาสนสถานมัสยิด
ครับ
ตรงๆเลยนะฮะ
มัสยิด
ถ้าคิดว่ายังไม่ใช่อ่ะมาลองฟังพี่บี้กันต่อ
ค่ะ
พี่บี้ครับ
ของผมนะครับ เป็นไปรษณีย์ครับง่ายๆครับอย่างข้อของพี่บี้จะง่ายๆครับเป็นไปรษณีย์แบบจีนครับทำไมต้องเป็นมีไปรษณีย์อยู่ในโรงเรียนครับคือ อินโดเนี่ยครับส่วนมากจะมี ค่อนข้างจะมีไปรษณีย์ค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าต้องทราบนะครับอินโดเนี่ยเป็นเป็นประเทศที่ใหญ่
อ่ะ
เป็น
หมู่เกาะ
เป็นสิบเท่าของประเทศไทยอะครับมีความรู้
เออไม่แต่เขาเป็นเกาะด้วยนะเกาะเขาเยอะมากจริง
เกาะเขาเยอะมาก
หมู่เกาะทั้งหลาย
เกาะเกาะเกร็ดก็อยู่ที่นั่นด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เลยแค่ไปหน่อย
ต่อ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 ครับพี่ต่อพี่ต่อ ทีนี้เพื่ออำนวยความสะดวกสะดวกของนักเรียนหรือผู้ปกครองหรือคุณครูทุกท่านนะครับมันจะเป็นไปรษณีย์แบบจีนๆเพราะอะไรครับเพราะว่าอย่างที่พี่กู๊ดบอก
ครับ
อินโดมี
มีชาวมุสลิมเชื้อสายจีน
เชื้อสายจีนครับถูกต้องครับ
ก็คือแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่าไปมองรูปร่างแค่นั้น
ครับ
ให้มองการใช้งาน
ครับผม
ซึ่งก็คือไปรษณีย์
ง่ายๆครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ก็แล้วแต่
ไปรษณีย์
ไม่ใช่นะฮะ
มัสยิด
จริงๆแล้วที่เราเห็นมัสยิดก็ไม่ใช่นะฮะจริงๆแล้วนะครับที่เราได้เห็นกันเนี่ยคือโรงนวดครับผม
โรงนวด
โรงนวดตัวนี่แหละฮะ
ฟังก่อน
น้องๆฟังนะฮะข้อเนี้ย
เดี๋ยวเราต้องฟังพี่เขาจริงๆเหรอคะ
พี่แพรถึงขั้นแต่ว่าพอพี่แพรบอกโรงนวดพี่แพรหันไปปรึกษาอย่างอื่นกันเลย
ดีไหมพี่พูด
ไม่ฟังนะ
มันคือโรงนวดมันมีเหตุผลอยู่
ครับพี่
โรงนวดเนี่ยสร้างมาก่อนโรงเรียนนะ
อ่า
เสร็จปั๊บเจ้าของที่ดินเก่าเนี่ยรักโรงนวดนี้มาก ก็เลยบอกว่าผมขายที่ดินเนี่ยผืนเนี้ยให้เลยก็ได้แต่คุณห้ามทุบโรงนวดทิ้ง เพราะว่ามันคือโรงนวดตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณพ่อคุณแม่มา
ใช่ครับ
คือสร้างเงินมาให้กับที่แผ่นผืนนี้
ถูกต้องคือเนี่ยฉันบอกเลยว่า สร้างโรงเรียนเนี่ยสร้างได้แต่ห้ามทุบโรงนวดทิ้ง คือ
พี่ขำพี่ขำทำไม
อะไรฮะ
พี่ขำทำไม
คือพี่ขำว่าไม่น่าจะมีใครมาเชื่อพี่ มันเป็นโรง โรงนวด โรง
เดี๋ยวแต่พี่ตั๊ก
คือโรงนวด
พี่ตั๊กยังไม่ถูกเลยนะครับ อาจจะถูกก็ได้วันนี้วันเด็ก
ตามมา
พี่ตั๊กไม่หลอกเด็ก
วันเด็ก ไม่หลอกเด็ก
เอ้ามาดูกันดีกว่าครับว่าน้องๆทั้งสองทีมข้อสุดท้ายนี้คะแนนคูณสองจะเลือกข้อไหนกดครับ
เอ๊
อะไรดีอ่ะ
เอ๊ คิดให้ละเอียด อย่าคิดเยอะครับ
มาดูกันครับสำหรับข้อนี้ข้อสุดท้ายครับที่ย้ำเพราะว่าคะแนนคูณสองนะครับมาดูกันครับว่าทั้งสองทีมเลือก
โอ้
เอาละสิ เอาละครับ เอาละ
มีก็ลงนวดด้วยเหรอ
ชัดเจนนะฮะเรามาดูกันดีกว่าครับว่าสุดท้ายแล้วครับ อาคารหลังนี้
บีกับซี บีกับซีนะ
มีไว้ เพื่อ ทำหน้าที่เป็น
B C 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 B C
อ้า
B C B C
ไม่แน่นะครับข้อนี้ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือที่สุด
มันคือมัสยิดเปล่าคือมัสยิด
อาจจะเป็นคำตอบนะครับ ไม่มีเสมอครับและอาคารหลังนี้เป็น